คุณผู้ชมครับ เจ้าเครื่องบินหน้าตาประหลาด และดูเก่าเหมือนหลุดมาจากสมัยสงครามโลกเป็นอีกหนึ่งสุดยอดเครื่องบินของสหรัฐอเมริกา และนี่คือ U2S Dragon Lady เครื่องบินสอดแนมที่เกิดมาตั้งแต่สงครามเย็น และยังบินปฏิบัติการอยู่ในปี 2025 ราวกับกาลเวลาไม่สามารถทำอะไรได้เลย ย้อนกลับไปยุค 1950 สหรัฐต้องการดวงตาที่เห็นโซเวียตจากที่สูงจนถูกยิงไม่ได้ จึงถือกำเนิด Dragon Lady ขึ้นมา มันบินสูงทะลุ 70,000 ฟุต หรือราว 20 กิโลเหนือพื้นโลกเกือบแตะขอบอวกาศ สูงกว่าเครื่องบินรบใดๆ นักบินต้องใส่ชุดราวกับชุดอวกาศ เพราะมันบินได้สูงมาก หน้าที่ของมันในยุคสงครามเย็นก็คือสอดแนมโซเวียตและถ่ายรูป แต่ในปัจจุบันได้อัปเกรดกล้องความละเอียดสูง และเรดาร์ที่ทันสมัย เหตุผลที่มันยังไม่ถูกปลดประจำการ เพราะยังไม่มีอะไรแทนมันได้ ดาวเทียมแม้จะมองได้กว้าง แต่เปลี่ยนเส้นทางไม่ทันเวลา โดรนแม้บินนาน แต่บินไม่สูงพอและแบกอุปกรณ์ได้น้อย สุดท้าย U2 จึงยังคงบินค้างฟ้า ลาดตระเวนรอบจีน เกาหลีเหนือและรัสเซีย